สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JoeProTHAI นะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้า นะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับ เมื่อวานตลาดหุ้นไทยก็ปิดเป็นบวกนะครับ สามร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดหก นะครับ หลังจากที่กลต.ตลาดหลักทรัพย์ประกาศแขวนป้าย อี เอ นะครับ แล้วก็มีมาตรการที่เด่นชัดขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีบริษัทหลักทรัพย์ หรือว่าลงทุนสักหนึ่งหรือสองบริษัทที่รับผลกระทบนะครับ แต่ว่าภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นี้ก็น่าจะเคลียร์ให้กับผู้ลงทุนรายย่อยได้นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องทวงทุกอย่างนะครับ แต่ขวางไปทุกเรื่อง <laughs> นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ก็คือ บางคน บางกลุ่ม หรือว่านักวิชาเกินวิชาการนะครับ ออกมาทำตัวเป็นจระเข้น้อยขวางคลองนะครับ ทั้งที่ว่านักวิชาการนะฮะบอกว่าผู้ใหญ่สั่งมานะครับ ซึ่งจะบอกว่ากำนันสั่งมาก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ต้องเขิน เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ส่วนสื่อเสี่ยมต่างๆนะครับ ก็อาจจะมีวัตถุประสงค์อยู่สองอย่างนะครับ ที่เป็นไปได้คือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่เคยมีชื่อเสียงสร้างชื่อเสียงมาจากจากที่หนึ่งนะครับ แล้วก็วันดีคืนดีก็ทำตัวเป็นกินบนเรือนขี้บนหลังคานะครับ เป็นคนเนรคุณไม่ไม่รู้สำนึกบุญคุณคนนะครับ ซึ่งคนประเภทนี้เดี๋ยวนี้การบันทึกด้วย digital footprint เนี่ยมันสืบค้นค้นหาข้อมูลย้อนกันได้ไปหลายๆปีนะครับ อย่านึกว่าข้อมูลมันจะหายไปจากระบบออนไลน์ง่ายๆนะครับ ก็ <coughs> บางคนก็อาจจะ มีเรื่องมีราวเกี่ยวกับการ ขัดผลประโยชน์นะครับ สื่อเท่าบางคนก็ เป็นเพราะว่าบางที ที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาล ไทยรักไทยนะครับ หรือว่าเพื่อไทยปัจจุบันเนี่ย อาจจะ บริหารงาน ผลประโยชน์ไม่ได้รับเต็มที่นะครับ ก็ ขัดผลประโยชน์กันก็ตามล้างตามเช็ดกันปัจจุบัน ทั้งๆที่ไม่ ไม่ดูกำพืชของตัวเองเลยว่า ทุกวันนี้ตัวเอง ได้รับผลประโยชน์จากอะไร จากภาษีประชาชนหรือเปล่านะครับ ซึ่ง ก็ แบ่งได้สอง ประเภทนะครับ ก็คือประเภทแรกเนี่ย เป็นเพราะว่าแค้นฝังหุ่นนะครับ ทำอะไรมา กูก็จะค้านทั้งหมดนะครับ อาศัย เป็นคนมีชื่อเสียง พูดจา เต้าข่าวอะไรต่างๆมีคนหลงเชื่อนะครับ ปั่นกันไป ประเภทที่สอง ก็ อาจจะมี hidden agenda นะครับวาระซ่อนเร้นหรือรับงานใครมา เพราะว่าต้องยอมรับว่า ก็จะมี สื่อจำพวกหนึ่ง ก็หากินกับ ความขัดแย้งนะครับ ถ้าไม่มีความขัดแย้งพวกนี้ก็คง ไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไรได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรคือ ทุกวันนี้นะครับเดี๋ยว วัน โอกาสหน้าเมื่อความจริงปรากฏเนี่ย คนพวกนี้ก็จะ ไม่มีที่ยืน นะครับหรือว่าค่อยๆจางหายค่อยๆลดลงไปจาก สังคมไทยนะครับเมื่อ ความจริงถูก เปิดเผยมากขึ้นนะครับ เหมือน เหมือนอย่างที่ เกริ่นไว้นะครับ ก็คือรัฐบาลนี้เข้ามา บริหาร เป็นตัวตั้งแต่ประมาณสิงหาปีที่แล้วนะครับ ซึ่ง เราก็รู้กันอยู่นะครับว่า เรามัวแต่ ทำพิธี แห่ว่าวนะฮะประมาณสัก สองถึงสาม เดือนได้ จน งบประมาณของปี หกเจ็ด เนี่ยกว่าจะออกมาใช้ได้เนี่ย ก็เดือน พฤษภาที่ผ่านมานี่เองนะครับ รัฐบาลบริหารงานโดยที่ ไม่ได้มี งบลงทุนนะครับของปีงบประมาณ หกเจ็ด มาตั้งหลายเดือนนะครับ ยังบริหารงานมาได้จนถึง ทุกวันนี้นะครับ ก็จะมีพวกแซะพวกเสี้ยมต่างๆ ถามอยู่นั่นเองว่า เงินหมื่นเมื่อไหร่จะได้จะได้สักกี่โมง พลังงานเมื่อไหร่จะลด ทั้งที่ บางคนก็อาจจะรู้ความ คำตอบอยู่แล้วนะฮะ ว่ากลไกต่างๆเนี่ยมันถูก วางยามาตั้ง ตั้งนานแล้วนะฮะใน ในสังคมไทย เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย พวกคนดีต่างๆเนี่ย นั่งทับขี้อ๋อหอมนะครับ มันเป็นอย่างนั้นไหม พอมารัฐบาล นี้ อ่อนซ้อมทางด้านประชาสัมพันธ์นะครับ ยังไม่ทันจะขี้เลยมึงอย่าขี้นะ <laughs> มันเหม็น ขวางกันทุกเรื่องนะครับแต่ว่าทวงจังเลยว่าเมื่อไหร่จะได้จะได้กี่โมงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนอย่าง ก้าวไกลนะครับ ที่ เปิดตัวแรงนะครับ <coughs> พวกตนเนี่ย เป็นคนที่ สู้กว่าใคร ทลายทุนผูกขาด โดยที่ อาจจะ ยังไม่รู้เลยว่า ตัวเองที่เคยหาเสียงไว้เนี่ยอย่างสามร้อยนโยบายที่ว่าเนี่ย หลังจากที่ ทดลองงานนายกทิพย์ หลังพี่วินสักสองเดือนก็ออกมาพูด เอาหล่อว่า <coughs> เอ่อ เนื่องจากว่าเราเป็น รัฐบาลผสม นโยบายหลายๆอย่างอาจจะยังทำ ไม่ได้ แต่พอมาเพื่อไทย ทั้งๆที่ นายกก็ทำงานอย่าง หามรุ่งหามค่ำนะครับ ผมยอมรับว่า ผมก็ไม่เคยเห็นนายกคนไหนที่ ทำงานหนักขนาดนี้นะ แม้แต่ ทักษิณเองเนี่ยผมก็ก็ไม่เห็น งานหนักเท่าเศรษฐานี่เลยนะครับ แล้ว การทำงานเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันต้อง อาศัยระยะเวลานะครับ แล้ว ขอโทษนะครับรัฐบาลนี้เนี่ย รอบ ข้างทางตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีขวากหนาม เต็มไปหมด กับดักเยอะแยะนะครับ มันอาจจะไป ขัดผลประโยชน์ ของ ใครหลายๆคนนะครับ แต่ก็ ทำมาได้ มีผลงานดีขนาดนี้เนี่ยผมก็ ผมก็พอใจนะครับ จะว่าผมเอียงก็ยอมรับก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ มา ด้อยค่าว่า นโยบายที่เพื่อไทย หาเสียงไว้เนี่ย ทำไม่ได้หรือ ใช้แค่ หาเสียงเท่านั้น โดยไม่ได้กลับไปนึกถึงของตัวเองเลยว่า สามร้อยนโยบายเนี่ยทิ้งไปซะสองเก้าเก้า ชูไว้แค่หนึ่งเดียวเนี่ย แต่ก็ยัง หลอก ด้อมของตนนะครับว่าโอ้ถ้าตัวเองขึ้นมา ทำนะ ทำได้ทุกอย่างอะไรประมาณนี้ มัน พูดเนี่ยใครมันก็พูดได้นะครับ แต่ว่า ประสบการณ์ทำงานแล้วก็ วิสัยทัศน์เนี่ย บางสิ่งบางอย่าง มันจะต้องใช้ประสบการณ์ การทำงานที่ประสบผลสำเร็จ คนสำเร็จเนี่ย เราวันนี้เราเรารู้ว่า เขาทำงานสำเร็จ เพราะว่า เราเห็นณปัจจุบันแต่ก่อนที่เขาจะสำเร็จมาถึงวันนี้เนี่ย เราแทบจะไม่ได้รู้เรื่องราวของเขาเหล่านั้นเลยว่า เขาจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคอะไรบ้าง นานับประการนะครับที่เขาต้องแก้ไขมา แต่กับบางคนที่ แม้แต่ ธุรกิจของครอบครัว ก็ยังทำให้มีกำไรไม่ได้นะครับ ผมจะบอกว่า คือการที่เรามาขวางเนี่ยแล้ว รัฐบาลดำเนินนโยบายเรือธงไม่ได้ โอเค ถ้าท่านทำทำสำเร็จ โครงการต่างๆมันหยุด มันชะลอไปเนี่ย ท่านชนะ ท่านสะใจ แต่ ท่านยืนอยู่บน ซากปรักหักพัง ของสังคมเนี่ย ท่านพวกท่านเนี่ยได้อะไร นะครับ ถ้าสังคมดีทุกคน มีงานมีเงินใช้เศรษฐกิจดี ท่านก็ได้รับผล นั้นด้วยเช่นกันนะครับเมื่อสังคมดี ทุกคนมีงานมีการมีเงินใช้ ก็จะมีความ สบายในการ ดำเนินชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็ สังคมไทยก็จะกลับมามี รอยยิ้มสยาม ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเองก็ได้แต่หวังว่า จะฟันฝ่า อุปสรรคนำเสนอ ทำโครงการที่เป็นเรือธงต่างๆได้เรียบร้อย สมบูรณ์นะครับ ปราศจากพวก <coughs> ไม่หวังดีต่างๆขอให้ พวกนั้นจง จงแพ้ภัยตัวเอง ไปนะครับใครที่ ไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองนะครับ วันนี้ก็ขอยุติแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ